สั่งฮอตสิบถ้วยอ่ะเพิ่นแถมอันนี้ให้แก้วหนึ่ง สบายดีสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุขคนยิ่งเติมเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ กามื้อนี้ เฮาตั้งใจเนาะเดินทางจากสมุทรสาครมากรุงเทพเพื่อที่ว่าสิมากินข้าวอยู่กรุงเทพพี่น้องตอนนี้ก็คือมาฮอดแล้วนะ ทางหลังของเฮา อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะพี่น้องกะเดี๋ยวเฮาสิไปแวะหากินอ่าแนวแซ่บๆอยู่แถวนี้เนาะในใจเฮามีแล้วแหละพี่น้องเนาะแต่ว่ามันสิแม่นแม่นหยังก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปกินข้าวแซ่บๆพร้อมๆกันพี่น้องไปแน่นะพี่น้องนะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ บรรยากาศดีดีนะช่วงยามแรงๆสายๆอย่างนี้นะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าบ่มีแดดนะอ่านี่ โอ้โถงามหูงามตาเจริญหูเจริญตาขนาดนะพี่น้องนะ ห้านที่ว่าเฮาสิไปกินมื้อนี้นะก็คือเป็นห้านที่ทาง อ่าพี่ๆเพิ่นเคยพาเฮามาแหละเทื่อนึงเนาะ อ่ะแม่นะ
แม่น
อ่าพี่ๆเพิ่นเคยพาเทื่อนึงแล้วก็
เนี่ยแล้วเขาก็ไปกินสะพานค่ะ
เอ่อ อยากมาลองเติมก็เลยพากันลองมาเบิ่ง อยากมาลองนั่งรถไฟเองแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิไปไสก็เลยลองมานี่เบิ่งปรากฏว่ามาถึกเสยเนาะอ่าวันนี้ก็สิไปพักกินข้าวกินน้ำกัน
ทุกคนหลังจากที่พวกเราเดินลงมาจากสะพานนะก็ฮีบฟ้าวพากันย่างไปหาร้านแล้วพี่น้องเนาะบ่รีรอแม่นหยังแล้วเนาะมาฮอดร้านแล้วก็ฮีบพากันเข้าไปทางในเลยพี่น้องพอแต่เข้ามาฮอดทางในก็บ่รีรออีกเนาะฮีบหาเมนูมาจัดการสั่งเป็นเดียวพอยเนาะซึ่งเมนูที่ว่าพวกเราสั่งในมื้อนี้นะก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะถ้วยน้อยพี่น้องถ้วยละสิบแปดบาทเนาะอ่าหลังจากที่จัดการสั่งเรียบร้อยนะก็รอท่าแป๊บหนึ่งเมนูเพิ่นก็มาเนาะพี่น้อง
โอเคนะพี่น้องพอดีบ่ฮู้ว่าเฮาสั่งหลายหรือว่าแนวใดเพิ่นว่าคันสั่งฮอดสิบถ้วยอ่ะเพิ่นแถมอันนี้ให้แก้วหนึ่ง
มา
อ่าในบริการสาวนี่เต็มที่เด้อพี่น้องมื้อนี้
มือกองเด้ พอแล้ว พรผล
มื้อนี้เนี่ยเฮาคือสิได้อันนี้หลายขวดอยู่พี่น้องตามเบิ่งนี่ อืม มาโซน <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องนะระหว่างที่ อ่า
นะเป็นเมนูที่อยากกินของชาวบ้านนะ มันนี่แหละ
ขอบคุณครับ วอร์มพี่น้องวอร์มกันนะสิบถ้วย <laughs> สาวนี้นี่ให้เป็นมือกล่องไว้ก่อนยังบ่ทันให้กินเถอะ
ไปไก่ที่น้อยอ๋อ
นี่มีหลากหลายเส้นเลยพี่น้องเอ้ย
ลองก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนไหม
เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวลองเส้นเหลืองกันพี่น้อง นี่
ก็ซึมบ้าง
อ่า สิบ สิบแปดบาทเนาะในเมนูเพิ่นบอกนะ ก็ได้หลายได้อพี่น้องนี่ มีนี่ เส้นเนาะแล้วก็ ลูกชิ้น เนื้อแล้วก็ผัก
ซิมไหม
อืม โคตรนุ่มเลยพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง หมดเวลาอันหนึ่ง ชามที่สองพี่น้อง มันสองจานแล้วพี่น้องสองถ้วยแล้ว อืมอันนี้เส้นอันนั้น
ใช่ไหม
เส้น เส้นเนี่ย ไปจับอ่ะ
โอ้คือกันอันนี้ มีเส้นใหญ่บอก
โอ้ บ่ทันมันยังหมดไปสองแล้วพี่น้อง อืม เส้นอันนี้แซ่บเลย หมดสามอันแล้ว ถ้วยที่สี่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาซิมหมดห้าถ้วยแล้วก็สิให้ตากล้องเพิ่นชิมเนาะพี่น้องเนาะ หมดไปโอ้หลายเติบแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าจักอันคือกันเนาะ แซ่บ หมดไปแล้วสิบจานพี่น้องสิบถ้วยสาวนี้ยังบ่ทันได้กินเทื่อ เอามาได้กี่นะพี่น้องสิบอันสาวนี้ยังบ่ทันได้กินเทื่อ
คะ เอา เอาก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กอีกห้า
อีกห้าพี่น้อง ครับผม
เอาน้ำตก ห้าเส้นเล็กเส้นเล็ก
นี่มาอีกแล้วพี่น้อง ห้าถ้วยนะ รอบนี้ก็คือทางสาวนี้เพิ่นสิเป็นผู้จัดการ นี่พี่น้องอันนี้นี่ผลงานสาวนี้ แซ่บบ่ แล้วก็บ่ฮู้ว่าแบบแนวใดเนาะอันนี้นี่เขาเจ้าเอามาให้ น่าสิเป็นเพราะเรากินหลายโพด <laughs> คือในนี่น่ะบางโต๊ะเห็นเขาเจ้ามาเป็นห้าหกเจ็ดคนก็ยังบ่ส่ำของเราซ้ำเรามาสองคนเนาะนี่ ของบ่าวดำนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ของสาวนี่นะอันนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็เขาเจ้าเอาอันนี้มา แถมแล้วก็ได้อันนี้แถมอีกขวดหนึ่งมา น่าจะเป็นเพราะกินหลายโพดพี่น้อง ก็โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือพวกเราก็กินข้าวกินน้ำแล้วเป็นเรียบร้อยเนาะตอนทำอิฐก็ว่าสิกินผู้ละถ้วยสองถ้วย แต่ว่ากินไปกินมาแซ่บโพดเนาะบ่าวดำงับไปหมด สิบถ้วยปาดโต แล้วก็สาวนี้อีกห้าถ้วยเนาะรวมกันสองคนพวกเรานี่หมดไปสิบห้าถ้วยพี่น้องเทื่อนี้นี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นเทื่อที่ว่ากินหลายสุดละเนาะสำหรับกินเส้นจำนวนถ้วยเนี่ยโอ้โถเพอๆนี่พี่น้องบางที่นะพวกเราอาจสิเป็นอ่าคนต่างชาติที่ว่ากินเส้นได้หลายที่สุดเลยก็ว่าได้เนาะกินก๋วยเตี๋ยวเรือได้หลายสุดเนาะ อ่าโต สองคนสิบสี่สิบห้าถ้วยนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสมควรก็ประมาณนี้นะสำหรับ อี พี นี้ก็พวกเราขอตัวลาไปแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้ สบายดี